บอกไว้ว่าถึงขั้นเสี่ยงชีวิตเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับใครที่
โอ้โห ว้าว
แพ้นะครับตายนะครับตายจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าตายเลย
ว้าว
โอ้โห
เราจะต้องลบบัญชีบริษัทออกนะครับผม
ตายเลย โอเคนะครับผม
ฟังอยู่ฮะฟังอยู่
ก็ด้านหลังนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมกระดานนะครับที่มีอ่าเป้าหมายคือต้องเก็บส้มนะครับผมแต่ละคนต้องเก็บส้มให้ได้นะครับใครที่มีส้มครบสามอันลูกก่อนนะครับผมจะเป็นผู้ชนะซึ่งส้มเนี่ยจะสุ่มเกิดใน map เรามีอยู่ mechanic หนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้เราจะมี item ครับซึ่ง item แต่ละชิ้นเนี่ยจะมีราคา
โอ้ส้วม
หนึ่งโกเท่านั้นนะครับผมของแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีแค่เจ้าของเท่านั้นที่รู้ว่าชิ้นนี้มีความสามารถทำอะไรได้ทุกคนเนี่ยสามารถมั่วทรงเอฟเฟกต์ของชิ้นของชิ้นนี้โกหกได้เต็มที่เลยครับถ้าสมมติว่าไม่มีใครจับหมายถึงว่าถ้าไม่มีใคร challenge ชิ้นเนี้ยก็จะทำอย่างนั้นได้จริงๆสมมติว่าพี่ลิงครับมีของอยู่หนึ่งชิ้นแล้วก็พี่ลิงใช้งานของสมมติว่าอดิน
ครับผม
challenge นะครับผมคนที่ challenge เนี่ยจะมีได้รับความเสี่ยงครับถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาคนที่ challenge จะต้องเสีย item ให้กับอีกฝั่งถ้าไม่มี item ก็จะเสียทองแทนถ้าไม่มีทองก็จะเสียส้มแทนถ้าเริ่มต้นเกมฉันจะเอา item ให้ทุกคนคนละชิ้นครับเกมนี้จะไล่เป็น turn ๆไปนะครับไล่จากความอาวุโสเดบิวต์นะครับผมใครเดบิวต์มาก่อนจะได้เริ่ม turn ก่อนนะอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเราเดินเลยส้มนี่เราก็ซื้อได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ ไม่ไม่ซื้อไม่ได้ครับต้องต้องลงที่
ไม่ได้ ต้อง
โห
ส้มเท่านั้น
ลงพอดีเหรอฮะ
ครับผมตาแรกเป็นตาของพี่ลิงครับผมอันนี้คือจำนวนการเดินนะว่าจะได้เดินกี่ช่อง
เรียบ ขวาค่ะ
ขวาครับ
ซ่อมมันกี่บาทอะ
ส้มมันสามบาทครับข้างบน
ไปขวาก็ได้ค่ะ
เดินสองฮะไปแชนโอเคปุ๊บเขาเรียกนะได้หมุนวงล้อแชนนะครับผม
ไปชั้น แล้วทำไมช่องแบนมันใหญ่จังวะ
เสียเงินครึ่งหนึ่งครับ
ไม่มีทางอะดิ
เฮ้ย ได้เดินสองแน่นอนว่า
Gamble
<laughs> พี่ไฮจะยัดเงินเข้าไปกี่บาทครับ
เอา
All in พี่ all in
สองบาทนะ
จ่ายเราไปเลย
ปุ๊บ
เออต้องอย่างนี้ดิพี่
เออ
เออได้เพิ่มหนึ่งบาทนะครับผมเออต่อไปเป็นตาบุ๋งทอยเต่า
เอ้ยได้ เราไปซ้ายไปเดี๋ยวก็ได้เรา
แล้วไปซ้าย
<laughs> ไปสายอินดี้ซะด้วย
อินดี้
เออ
introvert
ทุกคนได้หนึ่งอ่ะวัด
เนี่ยเขาได้ส้มแล้วปะเนี่ย
มือเกมมือใหม่ได้ส้มครับผม โอเคเหลือสูตรข้าวโพด
ขโมย
โวย ผมจะใช้ความสามารถลำโพงของผมถ้าผมใช้ item ลำโพงก็คือให้เล่นเกมกันพี่ถ้าเล่นเกมชนะจะสามารถขโมยของของคนนั้นได้รวมถึงส้มด้วยมาเล่นต่อเพลงกันพี่ใครต่อเพลงไม่ได้คนนั้นเสียส้ม
อืม
Challenge
เนื่องจากเกิดการ challenge นะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
Challenge
แล้วแล้วพี่ลิงก็โกหกนะครับผมพี่ลิงจะเสีย item ลำโพงนี้ให้กับพี่ไฮนะครับผม
ผมขอใช้ด้วย ผมขอใช้ม้าโพนี่
อืม
กระพือปีกไปขโมยของพี่ไฮมา เพราะว่าม้าตัวนี้ขโมยของคนได้ เอาส้มมา
อันนี้ไม่ใช่ความสามารถจริงๆของมันนะครับผม พี่ไฮก็จะได้รับม้านะครับเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยว
ใครขโมยฉันจะ
เออ
challenge ให้หมดมาขโมย
โกหกกันหมดเลยเหรอ
มาไม่ชุนขโมยของไหม
เอามาถึงขั้นจะได้ใช้ของด้วยคน
อืมเออ
เออของผมเนี่ยเป็นสายลุงที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นจริงตราบใดที่เราขอกับมดมดครับเออขอส้มของพี่ไฮได้ไหมครับ
อ่าพี่ไฮจะเสียของหนึ่งชิ้นให้กับตาบุ๋งครับผม
โอ้ my god สายลุงมันโกงจังวะ
แต่ผมเป็นคนยังไง
ผมว่าแล้วไม่งั้นไม่งั้นพี่ชุนมันไม่ไปทางซ้ายหรอกพี่
กลับมาไหม
ซ้ายแล้วก็ลงไปที่แชน
กลับ
เฮ้ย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 ได้รับเงิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ จี โอ้
ถึงเรารู้แล้วไหมว่าเราต้องลุมใคร
จริงพี่
โอ้ย
สาม
อ้าวขอไปเอาส้มเลย
เออนะ ส้ม
หนึ่งสองสามไปแล้วครับ
อยากซื้อที่ไหน
อยากรู้อ่ะอาจจะซื้อซื้ออาม่าหนึ่งหนึ่งอัน
ถ้าเรา challenge จนหมดตัวแล้วเนี่ยถ้าเรายัง challenge อีกเนี่ย
มันมันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้พี่
มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอาโถส้วมอีกอันหนึ่ง
ห้าชิ้นเวลาชุน
ใจคอพี่จะพกไปขี้กลางทางเลยเหรอ
ก็บางทีเดินผ่านแล้วมันปวด
โถส้วม
What the โอ้โห เอาเรื่อง
ของดีป่ะของดีป่ะเออของดีนะก็จะปึ๊ด
ไปแชทนี่เดินย้อนกลับไปแชทนี่
ค่ะ
อันนี้ช้ามาก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย
ได้รับ item โอ้ย
เอาว่ะ
โอ
เริ่มเลย
้
โอเคส่ง item ไปให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ย ใช้กระหล่ำปีกับตะบุ๋งหนึ่งตา
ทำอะไรทำอะไรบอก
มันทำ
ผนึก
ด้วย
อะไรได้
การเคลื่อนไหวของตะบุ๋งเอาไว้ห้ามไปไหนในเธอนี้พี่จะ challenge ผมเอาของมาพี่
challenge ครับครับ
<laughs> อยากได้ชิ้นไหนหยิบไปเลยอะ
เอาอาม่ามา เอาอาม่ามามันต้องมีข้อดีบ้างแหละอาม่า
โอเค เอาไปเลย
ไหนเอามาอ่านดิ โอ้โห ชิตของดีเหมือนกันนี่หว่าพี่ ของดีเหมือนกันนะ
ขอใช้ส้วมวางไว้ตรงนี้เลยส้วมเนี่ยถ้าใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะปวดอึแล้วก็ต้องอึอยู่ตรงเนี้ยสามตา
ตัว
Challenge
ไม่จริง
เอาส้วมไป
เอาส้วมมา
เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาข้า
ม้าตัวนี้จะทำให้เราสุ่มเดิน
มาตัวจอ
ตัวจอ
ไปตรงไหน
ย
ย
ก็ได้วัดดวงอีอี
ไม่ challenge
ไม่
โอเค
ไม่อะ
ป่ะ
ส้ม
อันไหนวะนะ
สิบหกสิบหก
เฮ้ย คืนนี้เราทำทั้งหมดเพื่อที่จะมาอยู่แชนสุดท้ายก็ใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อมาอยู่แชนอยู่ดี
ไป ตรงวิหารไป change
พี่พี่ตกซ่วม
change
ตาบุ๋งที่วางโถส้วมไว้โถส้วมนั้นใครตกลงมาจะต้องนั่งปุ๊หนึ่งเทิร์น
ได้ พี่
ส้วมนะ
พี่พี่พักพี่พักหนึ่งท่า
พี่ให้บังซ่วมเอาไว้
มันเป็นแผนการ
ผมขอเลือกใช้อาม่า
แกมเบิ ล
เก็บกับเบิ้ลพี่ไป
ก่อนพี่ไฮเดินได้ปะ
โอ๊ยได้
กับเบิ้ลกับเบิ้ลกับเบิ้ลพี่ให้ไป
เอ้ย
ผมขอเลือกตั้งอาม่าเอาไว้ตรงนี้ใช่
กับเบิ้ล
ความสามารถคือ
ใครที่ตกตรงนี้ต้องไหว้อาม่าหนึ่งตาพี่อย่า challenge ผมเชื่อผมพี่อย่า challenge ผม
หรือพี่ควรจะลองไปสัมผัสอาม่าสักครั้ง และ challenge
อ่ะพี่เอาไปเลยพี่
ไหนพี่อยากรู้เหลือเกินว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นไง
ผมถึงได้บอกพี่ไงว่าอย่า challenge ผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นอย่างไร
อ่ะผมส่งให้ละพี่
โห ศักดิ์สิทธิ์มาก
สู้ๆนะ
ดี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 ของดีของดีของดี
ถาม
เคเคเค
ดีดีดีชุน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 พี่จะใช้ความสามารถอาม่า
<laughs> ว่ามา
ความสามารถอาม่าคือส่งอาม่าไปขโมยของจากชุนมาอย่างไงล่ะ challenge หรือมอบของ
ผมไม่เมาของผม challenge ก็ได้
งั้นเอาอาม่าไปเลย เย้
เออว่ามา
เอาอาม่า
โอ
เอาว่าเป็นระเบิด้เวลาวะเนี่ยตอนจบเกมใครมีอาม่าอยู่ด้วยวัดระเบิดเหรอไม่ต้องใช้หรอกครับ
พี่ไม่สนใจเอาไปลองถือดูบ้างเหรอ
เออ
ของดีของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
ต่อไปอภิไฮเดินสองพี่สามอ๋ออ๋อยี่สิบสามโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
สุ่มวงล้อแพ้พี่
โอ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
หมดตูดพอดีพี่ คิดมาแล้วไงเขากลัวพี่ไฮติดลบไง
แล้วจริงๆโชคชะตาฉันต้องถือเงินศูนย์บาท
มันเป็นบิดเบือนความจริง
โอ้โยชิ
ขอขอใช้อาม่าอาม่าตัวนี้จะส่งไปอยู่กับผู้ที่ถูกเลือกขอเลือกพี่ลิน
ว่า
ไม่ว่าพี่จะ
challenge ไหม
challenge หรือไม่ challenge อาม่าจะมาหาพี่
แล้วจะได้รับความรักแล้วก็อาม่ากอดหนึ่งครั้งเอาไงมีคนมองอยู่นะ
ไม่ใช่ลิงก็ได้ ไม่ใช่ลิงก็ได้
โอเค
เราไปแต่โดยดีเถอะพี่
เอามา
เอาไปเลย เออส่งคู่มือไป
โอ้เห็นเห็นแล้ว ขอบคุณนะ
อาม่ามีข้อดีนะเว้ยพี่ เขาจะกักช่องเก็บของเราไว้หนึ่งช่อง
สองพี่กลับไปแชทเบอร์สิบเก้า
ทำไมคนเรามัน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ยาวเหยียดเลย
อะไรอ่ะ
มอบ item ของตนเองให้คนอื่นแบบสุ่ม
<laughs>
<laughs> ไม่มีอันเดียวอะพี่พี่อยากให้ใครพี่อยากเอาอันนี้ให้ใคร
อ่ะให้อาลินแล้วกันเอาไปถือสามชิ้นเลย
ผมเคยใช้แล้วพี่
ผมขอใช้ลำโพงเดี๋ยวนี้ ผู้เล่นทุกคนและมอสต้องเพิ่มเสียง Discord ของผู้เล่นที่ใช้ให้เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เวลาแล้ว
โอเค
มันไม่มี item หรี่เสียงหรอกคะ
อยู่ให้ได้แล้ววู้ ไปเลยตาถัดไป
หยุดตะโกน
แล้วผมขอใช้ส้มที่อาม่ามี วางเอาไว้ตรงแชทข้างหน้าพี่ชุน เพิ่มส้มในแบบนี้ เหนื่อยแล้วอ่ะ
นี้ใช่ไหม
เออเหนื่อยแล้วไม่ช่วยไม่มีตังค์นะดิ
ไม่เป็นไรพี่ผมมีแผนสำรอง พี่ชุนหมุนได้ได้หนึ่งดิหมุนได้ได้หนึ่งพี่หมุนได้ได้หนึ่ง
หมุนบ้างหมุนบ้างอ่ะหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่ง
เออช่องไหนก็ได้พี่เร็วมาช่องหนึ่งเร็วๆเออ
ไปไป ชั้นชั้นซ้ายชั้นซ้ายที่เกียจที่อ่าคุณ
ผมขอใช้คาถาที่ผมมีมอบเงินให้พี่ชุนสองบาท ผมเหนื่อยแล้วพี่ได้โปรดซื้อส้ม
ขอขอใช้ขอใช้บอนไฟขอใช้บอนไฟเติมพลังดูดตังค์ทุกคนคนละหนึ่งบาท
เธอยังจะเอา
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
เอ่อคาถาไม่คาถาไม่กินมีใคร
เละเทะเละเทะ
challenge ไหมครับ
ไม่ชาส่งคาถาไปแล้วโปรดหยุดตรงนั้น เธอจะฉันจบที่ศูนย์ศูนย์แล้วชน
เอาไม่เอาพูดไป
หาไฟ
หิวข้าวแล้วอะตอนนี้
หิวข้าว